สวัสดีค่ะ Kalychan minai : Channel ป้าแป๋วค่ะ ไม่ได้เจอกันหลายวันเนาะ วันนี้นะคะมาเจอกันวันหยุดป้าแป๋วจะมาขอนำเสนอนะคะ ก็เป็นอาหารพื้นบ้านของญี่ปุ่นนะคะ มาหลายร้อยปีแล้วค่ะ ป้าแป๋วคิดว่าคนญี่ปุ่นทุกคนนี่นะคะ รู้จักอาหารนี้นะคะอาอาหารวันนี้นะคะ ชื่อว่าโอฉะสึเกะหรือว่าข้าวราดน้ำชา <laughs> ข้าวราดน้ำชาญี่ปุ่น หรือจะพูด อีกอย่างหนึ่งก็คือข้าวแช่ค่ะ ข้าวแช่ญี่ปุ่นแต่สำหรับข้าวแช่ญี่ปุ่นนี้นะคะเขาจะราดด้วยน้ำร้อนนะคะ แต่เป็นถ้าเป็นข้าวแช่บ้านเราเนาะเขาก็จะใส่น้ำเย็นนะคะ ถ้าใครเคยถ้าใครเคยกินข้าวแช่ก็คงจะนึกภาพออกนะว่าเป็นยังไงนะคะ ถ้ายังไม่เข้าใจข้าวแช่คืออะไรก็เข้าไปถามพี่ Google ดูนะคะ โอฉะสึเกะในญี่ปุ่นนี้นะคะ ก็มีทั้งคนทำกินเองนะคะ แล้วก็มีทั้งแบบสำเร็จรูปอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะสำเร็จรูปป้าแป๋วก็ซื้อมาทิ้งไว้ที่บ้านนะคะ เพราะว่าเป็นอาหารที่ป้าแป๋วกับโอจังชอบกินก็มีหลายชนิดหลายยี่ห้อนะคะ เราก็เลือกเอาค่ะ นะคะมีให้มีหลายรสชาติมีรสชาติปลารสชาติสาหร่ายรสชาติวาซาบิเราก็เลือกเอานะคะ วันนี้นะคะป้าแป๋วจะมาทำเป็นแบบแบบดั้งเดิมเลยนะคะ แบบทำแบบสมัยที่ยังไม่มีแบบสำเร็จรูปแบบนี้มาเนาะ ที่ญี่ปุ่นนะคะเขาก็จะมีร้านโอฉะสึเกะนะคะ ที่โตเกียวมีนะคะ ถ้าใครมาเที่ยวโตเกียวอยากจะลองเข้าไปชิมดูก็ลองเข้าไปถามพี่ Google อยู่นะคะ พี่ Google ก็จะบอกเลยนะคะ ร้านนี้โตเกียวนี่มีหลายร้านมากเลยค่ะ อร่อยๆเขาทำแบบแบบสมัยเก่านะคะ วันนี้ป้าแป๋วจะใช้อ่าจะใช้ปลาเป็นปลากระพงขาวนะคะ ญี่ปุ่นเขาจะเรียกว่าปลาเฮไดนะคะป้าแป๋วเคยทำซาชิมิมาเลยนะคะ ปลานี้ค่ะ นี่ค่ะ เป็นปลากระพงขาวนะครับเราจะใช้ปลานี้นะคะ มาทำโอฉะสึเกะกันวันนี้นะคะ แล้วสำหรับสำเร็จรูปแบบนี้นะคะ เรากินกันแบบง่ายๆนะคะ กินแบบไหนนะคะป้าแป๋วก็จะมาทำให้ดูข้าวนะคะ
ก็เทผงนี้ลงไปเลยค่ะ สำหรับแบบสำเร็จรูปแบบนี้นะคะ เราใช้น้ำร้อนแทนนะคะ ไม่ต้องใส่น้ำชาก็ได้ค่ะ เราก็รินน้ำร้อนลงไปนะคะ นี่ค่ะ แค่นี้ เราก็กินได้แล้วค่ะ มีหลายรสชาตินะคะ อร่อยแล้วก็ดีต่อสุขภาพด้วยนะคะป้าแป๋วขอบอก
ก็แบบนี้เราก็ทานได้เลยนะคะ ค่ะ ถ้าใครมาเที่ยวนะคะ อยากจะซื้อไปกินที่ที่เมืองไทยนะคะ ก็เนี่ยค่ะ ก็ก๊อปไปเลยนะคะ ตามซุปเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ในญี่ปุ่นมีทุกที่เลยนะคะป้าแป๋ว confirm เลยมีทุกที่ค่ะ มีขายทุกที่ในซุปเปอร์มาร์เก็ตในญี่ปุ่นนะคะ ถ้าใครอยากถ้าใครมาเที่ยวเนาะอยากจะซื้อไปชิมดูก็ โอเคเลยค่ะนี่ก๊อปเอาเลยนะคะ
นะคะเราก็มาทำปลาก่อนค่ะ เราก็ถอดเกล็ดปลานะคะ หลังจากถอดเกล็ดแล้วนะคะ เราก็มาแล่เลยค่ะ โอ้โห ไข่ ไข่เต็มเลยค่ะ อื้อหือ ไข่นี่ก็กินได้นะคะ อุ้ยเอาไปอู้สิพักกะแง่งเนาะ ก็สิเป็นตะแสบ ส่วนหัวนี่ป้าแป๋วจะต้มซุปนะคะ ไปล้างค่ะ ค่ะได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะเอาปลามาเผาค่ะ เผาให้หนังปลานี่ค่อนข้างจะไหม้หน่อยนะคะ นี่ค่ะ โอ้โห มันๆนะคะ ปลาตอนนี้ ปลากระพงขาว โอ้โห มันมากเลยค่ะ ป้าแป๋วให้ดูใกล้ๆนะคะ เนื้อปลาจะมันมากเลยค่ะ เราก็จะไปแช่ช่องฟิตไว้นะคะ สี่นาทีค่ะ เราจะมาทำน้ำราดกันค่ะ น้ำราดนะคะอ่าโอชาสเกะของเรานี่นะคะ ก็มีวัตถุดิบนะคะ เป็นโคมบุนะคะ สาหร่ายโคมบุนะคะ แล้วก็ คัสโอโบชิ งานะคะ แล้วก็ชิโอโคมบุ ชิโอโคมบุนี่นะคะ ก็คืออ่าสาหร่ายโคมบุนะคะ ข้าวหมากเกลือ สาหร่ายหั่นเป็นฝอยแบบนี้นะคะ โนริค่ะ หั่นเป็นฝอยแบบนี้ค่ะ ใส่น้ำสักประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องเยอะค่ะ ใส่สาหร่ายโคมบุเข้าไป เข้าไปต้มนะคะ เตรียมน้ำชานะคะ เพื่อที่จะไปใส่ในซุปนะคะ แล้วก็เป็นชาเขียวอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ เราใส่สักประมาณสามช้อนนี่ค่ะ ช้อนขนาดนี้นะคะ เป็นชาเขียวค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ไปใส่น้ำร้อนนะคะ หลังจากเราต้มสาหร่ายคมบุนะคะ ได้น้ำซุปออกมาขนาดนี้นะคะ เราก็ตักนะคะ สาหร่ายคมบุออก เราก็จะใส่คัสโอโบชิลงไปนะคะ ต้มจนน้ำซุปปลาคัสโอโบชิออกนะคะ เป็นน้ำสีเหลืองๆแบบนี้เลยนะคะ เราก็จะมากรองเอาแต่น้ำค่ะ กรองเสร็จนะคะ ได้น้ำซุปมาเป็นแบบนี้ เราก็จะเทเข้าไปในหม้ออีกนะคะ เปิดไฟด้วยนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะใส่น้ำชาที่เราเตรียมไว้นี่นะคะ ลงไปค่ะ ชาเขียว ประมาณนี้ค่ะ เดือดแล้วนะคะ เราก็ใส่เกลือเข้าไปประมาณนี้นะคะ อย่าใส่เยอะนะคะ เดี๋ยวจะเค็มค่ะ เสร็จแล้วค่ะ น้ำซุปเรา ค่ะ เราก็มาเตรียมกาที่เราจะใส่ซุปนะคะ โอ้โห กาชานี้ของป้าแป๋วนะคะ เป็นสมบัติของคุณย่านะคะ ที่ทิ้งไว้ให้กี่ปีแล้วนานมากเลยค่ะ ห้าสิบกว่าปีได้แล้วค่ะ เป็นกาชาที่ป้าแป๋วแบบรักมากเลย น้ำซุปนะคะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ เทลงไปค่ะ เพื่อที่จะเอาไปเสิร์ฟนะคะ นี่ ปิดฝา นี่ค่ะ เสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟ พร้อมรีวิวกาน้ำชาเก่าแก่ของย่านะคะ เพราะแม่ของโอจังทิ้งไว้ให้นะคะ ของเก่าแก่ที่บ้านป้าแป๋ว ข้างในก็จะมีนี่ค่ะ เป็นที่กรอง นะคะ เราเทซุปไปแล้วเมื่อกี้เนาะ จะมีที่กรองอย่างนี้ค่ะ หนักนะคะ เล็กๆอย่างนี้แต่ก็หนักค่ะ กาน้ำชานะคะ สมัยดั้งเดิมของญี่ปุ่นส่วนมากเขาก็จะเป็นทรงแบบนี้นะคะ แต่หนักมากค่ะ ราคาก็คงจะค่อนข้าง ค่อนข้างเอาการอยู่เหมือนกัน ก็ชำรุดไปมั่งแล้วเพราะหลายปีแล้วค่ะเนี่ยป้าแป๋วทำร่วง นี่ค่ะปลาเราสี่นาทีนะคะ ที่แช่ช่องฟรีซไว้ก็ โอเคแล้วค่ะ พร้อมมาหั่นแล้วค่ะ อื้อหือ เห็นไหมคะ ก่อนอื่นนะคะเราก็ข้าวใส่นะคะในชามในภาชนะที่เราจะกินค่ะเป็นข้าวสุกข้าวสวยธรรมดาเรานี่แหละค่ะเราก็จะโรยด้วยชิโอคมบุลงไปค่ะ ก่อนกินนะคะเราก็จะเทน้ำซุปหรือว่าน้ำชาลงไปค่ะ นี่ไหมคะ น่าอร่อยไหม
เสร็จแล้วค่ะ ถึงเวลาชิมกันแล้วค่ะ อิตาลากิมัส นี่ค่ะ เห็นไหมคะ รสชาติของปลานะคะ แล้วก็รสชาติของชา น้ำซุปจากคมบุ นะคะ แล้วก็น้ำซุปจากคัสโอโบชินะคะ จะทำให้รสชาติของปลาแล้วก็ซุปกับข้าวนะคะ เขาจะเข้ากันแบบกลมกล่อม หนังของปลาที่เราเผานะคะ ปลากระพงขาว ที่เราเผาค่ะ เขาจะมีรสชาติหอมแล้วก็เนื้อก็หวานค่ะ เห็นไหมคะ อืม รสชาติของ หนังปลาที่เราเผานะคะเขาจะมีรสชาติหอมแล้วก็ปลาก็ติดมันด้วยแล้วก็ ความหวานของเนื้อปลากับน้ำซุป กับกลิ่นของชาเขียวค่ะโอ้โหกับเราเคี้ยวไปนะคะเราก็จะเคี้ยวไปเจอเม็ดงาโอ้โหมันทำให้รสชาติที่มันเข้ากันแบบกลมกล่อม ป้าแป๋วคิดว่านะคะเมนูนี้นะคะเหมาะสำหรับคนที่ร่างกายที่ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ค่ะป้าแป๋วคิดว่าในชามชามนี้นะคะ มีอะไรหลายๆอย่างที่มีประโยชน์ต่อร่างกายมากเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นน้ำซุปเราทำจากปลานะคะแล้วก็เป็นผักเป็นสาหร่ายค่ะ ป้าแป๋ว เมนูนี้อยากจะนำเสนอจริงๆเลย บางทีป้าแป๋วขี้เกียจแล่ปลาป้าแป๋วก็จะซื้อปลาที่เขาแล่มาแล้วค่ะ เราก็มาเผาหรือมาย่างก็ได้นะคะย่างพอให้หนังเขาไหม้ไม่ไหม้หน่อยอย่างที่ป้าแป๋วเผานี่นะคะจะทำให้รสชาติของหนังปลากับเนื้อปลานะคะ จะมีกลิ่นแบบหอมโอ้โหหลับตาคิดสภาพดูค่ะ <laughs> ชาเขียวเฉยๆนี่นะคะเขาก็มีรสชาติที่หอมอยู่แล้วใช่ไหมคะแล้วมาบวกกับน้ำซุปที่เราทำเมื่อกี้นี้ค่ะ เป็นรสชาติที่ดั้งเดิมที่คนญี่ปุ่นเขากินกันมาแบบนานแล้วนะคะ กินกันมาหลายปีแล้ว อืม เห็นไหมคะก็มีวาซาบิด้วยใช่ไหมคะเราก็จะใส่วาซาบิด้วย วาซาบิก็จะละลาย ใครชอบอ่า วาซาบิก็ใส่มากแต่ป้าแป๋วขอบอกนะคะอะไรที่มันมากเกินไปมันก็จะไม่คงรสชาติดั้งเดิมนะคะอ๋อชอบวาซาบิมากๆใส่วาซาบิมากมากเกินเกินไอ้นี่นะคะ เกินความพอดี <laughs> มันก็จะทำให้รสชาติความเป็นดั้งเดิมของอาหารนี้หายไปค่ะเวลาการกินอาหารให้เป็นและการทำอาหารให้เป็นนี่นะคะ จะมีเคล็ดลับหลายอย่าง อืม อร่อยมาก มากินกับป้าแป๋ว เอาละค่ะวันนี้นะคะป้าแป๋วก็พามานะคะมาดูวัฒนธรรมในการกินของคนญี่ปุ่นเขาเอ่อเป็นอาหารอีกอย่างหนึ่งนะคะ ช่วงนี้นะคะก็ญี่ปุ่นกำลังจะเข้าฤดูใบไม้ผลินะคะ ญี่ปุ่นเขาจะเรียกว่าฮารุนะคะ ฝนก็จะเริ่มตกค่ะ <laughs> ฝนจะตกใบไม้ก็จะแตกใบนะคะ ดอกไม้ก็จะออกดอกนะคะอื้อหือกำลังสวยเลย ดอกอุแมะนะคะ หรือดอกบ๊วยกำลังบานเลยค่ะกำลังบานสวย เดี๋ยวป้าแป๋วจะพาไปนะคะ ไปชมดอกอุแมะหรือว่าดอกบ๊วย <laughs> ค่ะกำลังสวยฝนตกทุกวันค่ะ วันนี้ก็ตกนะคะฝน ค่ะ <laughs> ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รักป้าแป๋วนะคะป้าแป๋วก็รักทุกคนแล้วก็คิดถึงทุกคนค่ะวู้ <laughs> เจอกับป้าแป๋วได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
โออิชิ。